วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดไทกันนะครับผมตลาดไทเนี่ยถือว่าเป็นตลาดจำหน่ายผลไม้ขนาดใหญ่สุดๆไปเลย มีขายทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่ง ผลไม้เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายมากทั้งตามฤดูกาลแล้วก็นอกฤดูกาลวันนี้นะครับเราจะไปหาซื้อทุเรียนกันครับผม เดินเข้าไปเนี่ยเจอขนุนก่อนเลยราคาส่งเนี่ยสิบบาทต่อแพ็คราคาปลีกเนี่ยสิบห้าบาทต่อแพ็คเท่านั้นเอง แล้วก็มีทั้งขายแบบยกเข่งขายเป็นกิโลขายเป็นตันแล้วแต่ตกลงกันครับระหว่างพ่อค้ากับแม่ค้า ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาหาซื้อจับจ่ายของที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า มาซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อเป็นแบบปลีกนั่นเองครับผม แล้วก็นี่ครับทุกคนลูกกลมๆขาวๆมันเรียกว่าอะไรวะน่าจะแคนตาลูปปะเออเนี่ยโลละสิบห้าบาท โลละสิบแปดบาท แบบคัดเกรดใส่ถุงก็มีโลละหลักร้อย ส้มโอนี่ก็คือกองแบบเป็นพีระมิดเลยอะสูงสุมๆกันน่ะ น้อยหน่าก็โลละสามสิบมะม่วงสุกก็โลละยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทแล้วแต่สภาพความสวยงาม และส่วนอันนี้ก็เป็นมะม่วงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อพันธุ์อะไรอะแต่โลละสิบสามบาทเองอันเนี้ยถูกมาก มาถึงทุเรียนกันบ้างนะครับผมตามที่เราจะมาหากันในวันนี้ก็มีขายเป็นแบบยกกระบะมาขายเลย ขายทั้งปลีกขายทั้งส่งยกโลยกเข่ง สภาพคัดเกรดสภาพรองเกรดสภาพแบบว่าไม่มีเกรดเนี่ยมีเยอะมาก เห็นแบบนี้เยอะๆแบบนี้เนี่ยอยากจะซื้อแล้วไปทำแบบเป็นคอนเทนต์ขายต่อลูกละบาทกันเลยอะมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์มากครับ ไม่ว่าจะเป็นชะนีหมอนทองหรือว่าก้านยาว แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงสะดุดตาอีกแล้วครับผมลูกละร้อยหมอนทองโลละแปดสิบบาทนะโลละเจ็ดสิบบาทก็มี ซื้อสิครับรออะไรมีเยอะขนาดนี้ก็โดนดิครับผมช่วงนี้เนี่ยทุเรียนเนี่ยยิ่งเยอะๆอยู่ ผลไม้อื่นๆเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมพวกลิ้นจี่มะไฟสละเงาะมังคุดเดินแป๊บเดียวเนี่ยได้มาเยอะมากๆ นี่ขนาดเดินเล่นแค่ข้างนอกเองนะเนี่ยยังได้มาเยอะขนาดนี้ เดินเล่นต่อข้างในครับโอ้โหโคตรใหญ่เลยแม่เจ้าโว้ยสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้เนี่ยเต็มเลยขนุนขายปลีกแพ็คละสิบบาทโอ้โหรออะไรล่ะครับจัดไปเลยสองแพ็คสาวรสเนี่ยก็มีเป็นกองกองตอนแรกก็ว่าจะไม่แต่พอเดินมาดูโอ้โหต้องเอาแล้วแหละสับปะรดเนี่ยก็มีเดินทั้งวันไม่ไหวจริงๆเลยครับผมที่นี่เนี่ยเดินเหนื่อยมากถือของก็เหนื่อยเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆของเยอะมากมายขนาดนี้ถ้าใครมีโอกาสได้มาลองนะครับผมก็แวะมาเดินเล่นได้นะครับแต่ขอเตือนอย่างหนึ่งเดินเล่นอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แน่นอนขอให้ติดตังกันมาด้วยนะครับขนาดผมลีนามาป๋าแล้วก็น้องเนี่ยว่าจะมาเดินซื้อแค่ทุเรียนโอ้โหแต่ได้ของกลับไปเนี่ยเยอะมากเอาเป็นว่าถ้าใครมาก็อย่าลืมคำเตือนนะครับผมพกเงินมาด้วยสำหรับวันนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สนับสนุนโดยสินธรบุฟเฟ่นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธรน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณตาหินวะโจ๊กนินจาตลาดคลองสิบหกโจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร ตาหินวะ โจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา